ซึ่งจริงๆแล้วด่านแรกในการที่จะกรองทั้งหมดเลยก็คือตับนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วตับปกติแล้วมันแสดงอาการยังไงอย่างไรครับทราบข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วกว่ามันจะเริ่มแสดงอาการนี่คือมันโดนทำลายไปเยอะแล้ว
ใช่ครับส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ไปตรวจสุขภาพแล้วเจอว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับตับเนี่ย
ครับ
ประมาณ 70-80% ของเนื้อตับเนี่ยถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วใช่ครับเพราะนั้นอันนั้นก็คือปลายเหตุแล้ว
โอ้โห ครับ
นะทีนี้ถ้าในฐานะคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยเราก็อาจจะต้องคอยสังเกตอาการเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นบางคนอาจจะมีอาการง่วงหาวนอนตลอดเวลานะครับ
เหมือนหลับพักผ่อนไม่เต็มที่
ใช่ทั้งที่นอนมาเต็มที่แล้วนะครับอ่อนเพลียนะครับหรือว่ามีอาการป่วยง่ายนะครับป่วยบ่อยหายช้านะครับหรือสังเกตอาการจากในตาไม่ค่อยสดใสนะครับตาแห้งนะตาเหลืองหรือว่าผิวมีอาการเป็นจ้ำผิวแห้งผิวคันอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น
ครับ ครับ ระบบไม่ย่อยเลยเป็นด้วยไหม
ระบบอาหารก็เกี่ยวข้องอาหารไม่ค่อยย่อยท้องอืดนะครับหรือว่าบางทีอุจจาระอาจจะมีสีผิดปกติก็ต้องคอยสังเกตดูนะฮะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ พวกความดันนะครับไขมันในเลือดอะไรเงี้ยก็ต้องคอยตรวจสอบ
ครับผมนะครับฟังมาแบบนี้นะครับผมว่าคุณผู้ชมหลายคนเริ่ม checklist ตามไปกับผมนะดร.พูดมาแต่ละอันเฮ้ยอันนี้ก็ใช่อันนี้เราก็เป็นไม่แน่ใจอันนี้มันเหมือนเป็นบ้างไม่เป็นบ้างเริ่มไม่ค่อยแน่ใจทีนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกแล้วครับว่าแล้วเครื่องดื่ม
ครับ
superfruit จากเบอร์รี่เข้มข้นเหล่านี้นะครับผมมันจะช่วยยังไงกับร่างกายยิ่งโดยเฉพาะถ้ามีค่า ORAC สูงๆด้วยค่า ORAC ที่สูงที่สุดในโลกถึง 249,225 ต่อขวดเลยทีเดียว
ครับอย่างที่บอกครับตอนนี้ถ้าเราจินตนาการว่าในเลือดของเราเนี่ยมีสารพิษอนุมูลอิสระอยู่สะสมอยู่
ครับ
นะครับทุกๆวันทุกๆวันเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยถ้ามีการดูดซึมเข้าไปนะครับสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant เนี่ยดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดก็จะไปลดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ผมเปรียบเหมือนกับว่าเป็นสนิมที่กัดกร่อนเหล็กนะครับเป็นปฏิกิริยาที่ทำร้ายเซลล์ของเรา
ครับ
นะเราจึงเรียกมันว่าเป็น antioxidant นะครับพอดูดซึมเข้าไปในเลือดลดสารพิษในเลือดได้นั่นก็ทำให้ตับของเราเนี่ยรับภาระในการกำจัดสารพิษลดลงไปอีก
ครับ
นะตับก็จะไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนละนะครับเพราะนั้นประสิทธิภาพในการฟื้นฟูตัวเองในการที่จะขจัดสารพิษก็จะดีขึ้นนะเลือดที่ไปสู่อวัยวะต่างๆก็จะมีสารพิษลดลงนั่นก็คือเราเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆจากสารพิษน้อยลงไปด้วย
ก็คือถ้าเปรียบง่ายๆเปรียบตับเป็นเหมือนแบบโรงงานในการกำจัดขยะกับร่างกายถ้าร่างกายเรามีสารพิษน้อยลง
ครับ
คือเลือดลำเลียงไปน้อยลง
ครับ
โรงงานเราก็คือตับเราทำงานน้อยลง
ใช่ครับ
ก็คือความเสื่อมมันก็จะน้อยลงด้วยอ๋อนั่นคือทำให้เลือดเราสะอาดและก็ตับแข็งแรงนั่นเองทีนี้กับกรณีของคนที่เป็นโรคหรือว่าคนป่วยนั่นเองครับการรับประทานเครื่องดื่มที่มี
น้อยลงไปด้วยใช่ครับ
antioxidant แบบนี้ยังมีประโยชน์อยู่ไหมครับ
ผมจะเปรียบอย่างนี้ครับเหมือนเวลาเราไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับหรือว่าคนที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพคนที่พักฟื้นอยู่เนี่ย
ครับ
เราก็เอาตะกร้าผลไม้ไปเยี่ยมนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เขารับประทานสาร antioxidant เข้าไปเยอะๆ นะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าคนที่ป่วยหรือคนที่พักฟื้นเนี่ย
ครับ
มีภาวะโรคอยู่แล้วเนี่ยยิ่งจะมีการสร้างอนุมูลอิสระออกมาเยอะขึ้น แล้วมันก็วนเวียนนะครับเป็นวงจรที่ทำให้ภาวะโรคเนี่ยมันรุนแรงไปเรื่อยๆ
ครับ
ดังนั้นการดื่มเครื่องดื่ม antioxidant เข้าไปเนี่ยก็จะช่วยลดสารพิษลดอนุมูลอิสระในร่างกายได้ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเขาเนี่ยฟื้นฟูตัวเองได้ดียิ่งขึ้น
ก็คือเรียกง่ายๆว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปในการที่จะเริ่มต้นดูแลตับของเราอาจจะเป็นด่านแรกแล้วก็รวมถึงจริงๆแล้วทุกอวัยวะในร่างกายได้ทั้งในแง่ของการปกป้องแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพของเรานั่นเองนะครับได้รับฟังข้อมูลดีๆแบบนี้เราต้องเริ่มต้นดูแลตั้งแต่วันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับกับข้อมูลดีๆดร.พงศกรพัฒน์อรุโนทยานันท์ครับขอบพระคุณครับ เอาละครับคุณจะเป็นคนตัดสินใจเองนะครับว่าจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพของตัวเองได้หรือยังครับกับตัวผมนะครับหลังจากที่ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะครับเริ่มเป็นห่วงตัวเองเริ่มเป็นห่วงคนใกล้ตัวผมว่าการเริ่มต้นดูแลตัวเองตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกับข้อมูลผลการวิจัยผลิตภัณฑ์ที่ผมกำลังจะบอกเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ครับ ผลการวิจัยรับรองจากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผิงตุงประเทศไต้หวันยืนยันว่าผู้ที่มีความเสี่ยงสูงจากการได้รับสารพิษอนุมูลอิสระเมื่อดื่มสุดยอดเครื่องดื่ม antioxidant จาก superfruit และเบอร์รี่เข้มข้น 12 ชนิดจาก 9 ประเทศทั่วโลกที่ต้านสารพิษอนุมูลอิสระได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีส่วนผสมพิเศษจากอาร์ติโชกผักที่มีสารไซนารินและโกจิเบอร์รี่ที่มีโพลีแซคคาไรด์เฉพาะช่วยปกป้องและส่งเสริมสุขภาพตับอย่างต่อเนื่องร่างกายจะมีประสิทธิภาพในการขจัดสารพิษได้เร็วขึ้นและมากขึ้นถึง 3 เท่าให้สารพิษในเลือดลดลงสูงสุดถึง 51% ใน 3 เดือนและยังส่งผลให้สาร antioxidant ธรรมชาติในร่างกายเพิ่มสูงขึ้นถึง 246% รวมถึงตับสามารถปกป้องตนเองได้ดีขึ้นถึง 14% ครับ ย้ำอีกทีนะครับไม่มีคำว่าสายเกินไปในการเริ่มต้นดูแลตับของเราให้มีสุขภาพดีครับผมเหมือนกับแขกรับเชิญของเราทั้ง 3 ท่านนี่แหละครับที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์จริงครับหลังจากที่ได้ทดลองดื่มเครื่องดื่ม antioxidant จากผลไม้และเบอร์รี่สกัดเข้มข้นนะครับที่มีค่า ORAC สูงที่สุดในโลกถึง 249,225 ต่อขวดนั่นเองหน้าตาสดใสสดชื่นทั้ง 3 ท่านเลยนะครับผมนะครับก่อนอื่นขอเริ่มต้นที่คำถามนี้ครับว่าทั้ง 3 ท่านเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะไรมาก่อนหรือเปล่าเริ่มที่คุณไพโรจน์ก็ได้ครับ
ครับก็ขอเล่าให้ฟังว่าแต่เดิมเนี่ยผมมีอาชีพเป็นวิศวกรเนี่ย
ครับ
ซึ่งทำงานเกี่ยวข้องกับมลภาวะมากมายเนี่ยผมเคยทำงานอยู่ที่โรงปูนซีเมนต์
ครับ
โรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นถ่านหินงั้นปัญหาที่พบอยู่ในอดีตเสมอก็คือการพบกับมลภาวะนี้ที่ทำให้เรานะมีปัญหาเรื่องระบบหายใจ
ครับ
แล้วก็ฝุ่นละอองเหล่านี้มันก็ค่อยๆสะสมในร่างกายเรา
อือหือ
จนในที่สุดเนี่ยผมก็เกิดอาการที่เป็นโรคภูมิแพ้นะโรคการภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคที่ทรมานโรคหนึ่งหายใจลำบากมากเวลานอนตอนดึกๆเนี่ยถ้าเปิดแอร์แล้วเนี่ยผมก็จะมีปัญหาตอนเช้าเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกนะ
อ๋อ อือหือ
บางครั้งตื่นนอนมาต้องรีบทานยาเพื่อขยายหลอดลมมาทำให้หายใจได้เป็นปกตินะ
คุณประดับเดือนละครับ
ค่ะสำหรับพี่จิ๊กเองนะคะอดีตเป็นวิสัญญีพยาบาลค่ะเพราะฉะนั้นก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำงานในห้องผ่าตัดแล้วก็ดมยานะคะคนไข้ คือเราเนี่ยได้ดมสูดไอระเหยของ
เหมือนเจอสารเคมีตลอด
ดมใช่ค่ะทุกวันนะคะการใช้ชีวิตของตัวเองอยู่โรงพยาบาลมากกว่าอยู่ที่บ้านนะคะ
อือหือ
แล้วก็เราดมยาสลบเนี่ยเราทำงานกับคนไข้ภาวะวิกฤตเพราะฉะนั้นความเครียดเนี่ยมีทุกวันค่ะสะสมมาระยะเวลาหลายปีทำให้สุขภาพของเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่กระฉับกระเฉงค่ะดูไม่ค่อยสดชื่นง่วงบ่อยมากๆนะคะทำงานเสร็จเนี่ยต้องขอนอนก่อนนะคะถึงจะแบบได้พลังกลับคืนมาต้องเอานอนเอาแรงอะไรประมาณนั้นเลยค่ะค่ะ
ครับ อืมครับผมนะครับคุณปริยาพรละครับ
สำหรับพี่นะคะรู้สึกชีวิตจะแตกต่างจากคุณพยาบาลเหลือเกินนะคะ
ครับ
เป็นคนที่ไม่มีปัญหาสุขภาพแต่เป็นคนชอบดูแลสุขภาพชอบป้องกันไม่ชอบการรักษา
รักการดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะถ้าจะเรียกว่ามีปัญหาก็เรื่องอาการระคายเคือง
อือหือ
สำหรับดวงตาแค่นั้นเองค่ะ
ครับ ตาแห้งอย่างเงี้ยเหรอครับ
ตาแห้งค่ะเป็นคนตาแห้งต้องมีการ เติมน้ำตาเทียมให้กับตา
แล้วหลังจากรับประทานเครื่องดื่ม antioxidant ที่มาจากผลไม้และเบอร์รี่สกัดเข้มข้นมีการเปลี่ยนแปลงยังไงกับร่างกายบ้างครับ
หลังจากที่ผมทานมากิพลัสไป3วันเนี่ยสิ่งที่พบมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันก็คือว่าอาการที่เป็นโรคภูมิแพ้คือหายใจไม่ค่อยออกนี่นะอาการหายไปเลยนะครับ
ครับ
แรกๆผมก็คิดว่าเป็นเฉพาะช่วงรับประทานใหม่ๆนะเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีกผ่านไปจาก3วันเป็น5วัน7วันจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยอาการเหล่านี้มันก็หายไปเลยนะไม่กลับมาเป็นอีกทำให้ผมมีความรู้สึกว่าโรคภูมิแพ้ที่ผมเคยเป็นและเป็นโรคทุกข์ทรมานมานานเนี่ยมันได้ดีขึ้นจนกระทั่งเหมือนกับเราไม่เคยเป็นมาก่อนนะอันนี้สิ่งที่ผมพบว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีความสุขมาก
อืม ครับผม คุณประดับเดือนแล้วครับมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเกิดขึ้นกับร่างกายบ้างครับ
ค่ะปกติเนี่ยตื่นมาจะเป็นคนที่งัวเงียและไม่สดชื่นจะมีการแอบงีบหลับระหว่างวันอย่างนี้ตลอดหลังจากได้ดื่มมากิพลัสไปนะคะเรารู้สึกเรานอนได้สนิทมากขึ้นค่ะและตื่นมารู้สึกมีพลังสดชื่นกระชุ่มกระชวยและทำงานได้ทั้งวันอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยค่ะ
อืม ครับผม
รู้สึกอย่างนั้นค่ะ
คุณปริยาพรละครับ
แล้วเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยสดชื่นมากๆไม่มีอาการงัวเงียนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ครับ
รู้สึกอาการระคายเคืองของดวงตาเนี่ยค่ะพอรู้สึกดื่มไปสักได้ประมาณสักเดือนหนึ่งอะนะคะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ทำไม 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เราไม่ได้หยิบน้ำตาเทียมมาหยอดตาเลย เราก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
ตัวมากิพัทเนี่ยช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นในดวงตาได้อย่าง 100% จริงๆ
อืม
ก็เลยมีความสุขมากเลยค่ะที่ได้ดื่มมากิพัทแล้วช่วยไม่ให้เราหยอดน้ำตาเทียมค่ะ
ครับผมคุณภาพชีวิตดีขึ้นเพราะบางทีแบบว่าตาแห้งนี่เจอแดดจ้าๆก็ไม่ได้นะแสบมาก
ดีขึ้น รู้สึกระคายเคืองมากค่ะมันทรมานนะคะค่ะ
ครับผม ก็คือจะมีด้านดีกับร่างกายตัวเองแตกต่างกันไปความประทับใจด้านอื่นยังมีอีกไหมครับคุณไพโรจน์ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนไปไหนมาไหนกับครอบครัวเนี่ย ที่บ้านเนี่ยโดยเฉพาะลูกๆผมเนี่ยจะกังวลมากกับการที่ผมต้องขับรถนะเพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยเวลาผมขับรถนะเพราะขับได้นานๆไม่ได้นะแต่หลังจากที่ได้รับทานมากิพลัสไปเนี่ยผมพบว่าเรามั่นใจมากในการที่จะขับรถได้ยาวนานมากขึ้นนะครับแล้วทำให้ชีวิตเราเนี่ย
อือหือ ครับ อืม
รู้สึกมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตจะดีขึ้นการทำงานกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคนพบเห็นเราก็รู้สึกว่าเราแจ่มใสมากขึ้นนะโดยเฉพาะลูกๆเนี่ยจะบอกว่าเหมือนได้พ่อคนใหม่คนหนึ่ง
ครับ ก็คือไม่ใช่แค่ปลอดภัยตัวเรานะ
ครับ
คนใกล้ชิดคนรอบตัวก็จะปลอดภัยตามไปด้วย
ใช่ใช่
ครับผมนะครับคุณพี่ประดับเดือนละครับ
ค่ะด้วยความที่เราเป็นพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกเครื่องดื่มหรือจะดูแลร่างกายตัวเองเสริมอาหารหรืออะไรต่างๆค่อนข้างเลือกค่ะเลือกเยอะเยอะมากเราเนี่ยมีสารพิษเยอะมากนะคะทุกๆวันเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตอบโจทย์ได้ที่สุดคือตัวเองก็ค้นนะคะศึกษาและยิ่งผลการวิจัยนะคะซึ่งวิจัยกับคนเนี่ยผลลัพธ์ออกมาดีมากๆเพราะฉะนั้นจึงวางใจโดยที่ไม่ต้องตัดสินใจอะไรเยอะดูผู้ผลิตแล้วก็ยิ่งมั่นใจเรากินไปเนี่ยได้ความปลอดภัยแน่นอน
ครับผมนะครับคุณพี่ปิยาพรครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับพี่ก็ไม่เรื่องมากค่ะพอบอกว่ามีเครื่องดื่มที่มีสาร antioxidant
ครับ
เฮ้ยเรารู้ว่าร่างกายเรารับ แต่อนุมูลอิสระ
อือหือ
แต่เราก็อยากที่จะดูแลตัวเองโดยการหาเครื่องดื่มอะไรแต่ว่าเป็นคนที่ดื่มยากเป็นคนที่ดื่มเครื่องดื่มอะไรที่เป็นน้ำเนี่ยมันจะ ต่อต้านทันทีแต่พอได้ดื่มมากี่พัดเนี่ยเฮ้ย มันดื่มได้ง่ายอ่ะ
อือหือ
เฮ้ยแล้วมันมีคนแบบเราอ่ะที่ดื่มยากๆอ่ะแต่เขาก็ต้องการเหมือนกันและถ้าเราดื่มได้เนี่ยเราก็สามารถบอกต่อบอกสิ่งดีๆกับคนอื่นได้อีกก็ประทับใจมากเลยค่ะว่ามันดื่มง่าย
อ่าฮะ ครับ อือหือ ครับผม
ค่ะรสชาติดี
ครับผมและนี่เป็นประสบการณ์ตรงนะครับจากแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านครับที่รับประทานเครื่องดื่ม antioxidant จากผลไม้และเบอร์รี่สกัดเข้มข้นที่มีค่า ORAC สูงที่สุดในโลกนั่นเองนะครับคุณเองก็สามารถเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เริ่มต้นดูแลตัวเองให้เลือดเราสะอาดและก็ตับของเราแข็งแรงนะครับและที่สำคัญครับมีข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วอย่าเก็บไว้กับตัวเองคนเดียวนะครับแบ่งปันให้กับคนรอบข้างให้กับคนที่เรารักด้วยนะครับเพราะยังมีคนอีกมากมายครับที่ต้องการเคล็ดลับง่ายๆและก็เป็นประโยชน์ในการต่อยอดสุขภาพดีเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า เริ่มต้นง่ายๆนะครับกับ Love Liver Love Life รักชีวิตดูแลตับของคุณทุกวันนะครับ